ขังค่ะหลบหนี
อ่า
หลบหนีเหมือนกับว่าจะนำตัวเข้าห้องคุมขังในโรงพักนี่แหละค่ะตำรวจกำลังไขกุญแจก็ตำรวจก็ใจดีนะไขกุญแจมือก่อนแล้วก็ไขกุญแจห้องขังชั้นที่หนึ่งกำลังไขชั้นที่สองแล้วค่ะผู้ชายคนนี้เขาหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะสามวันที่ผ่านมาตามจับกุมตัวได้แล้วเขาชื่อนายวีรวุฒิค่ะอายุสามสิบปีเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์นะคะแล้วก็หนีไปตอนที่ทางด้านของตำรวจเนี่ยนะเข้า
อ่า อ่า
พาตัวจะเข้าห้องขังที่โรงพักแกลงจังหวัดระยองกลางดึกของวันที่สิบสี่มีนาคมทีเนี้ยพอถูกจับตัวได้แล้วก็ต้องจะสืบกันแหละค่ะว่าเอ๊ะคุณหนีไปทำไม แต่ก่อนหน้าที่เขาจะหนีไปค่ะคุณผู้ชมมันเป็นช่วงจังหวะวินาทีชีวิตเหมือนกันนะที่สิบเวเนี่ยกำลังนำตัวนายวีรวุฒิคนนี้จะไปคุมขังเอาไว้ที่ห้องขังแต่อย่างที่บอกค่ะมันละหลวมแล้วก็ไว้ใจเข้ามาไปหน่อยไปถอดกุญแจมือเขาไงพอไขกุญแจห้องขังชั้นที่สองเท่านั้นแหละค่ะหนีเลยค่ะคุณผู้ชมคะวิ่งหนีไปหน้าโรงพักแล้วก็หายเข้าป่าไปเลยตำรวจก็ตามหาค่ะทุกเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีนะคะแล้วก็พบว่าไปหนีเอ่อเหมือนกับว่าจากห้องขังเจ้าตัวนี้ยังไม่ละเลิกพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายค่ะคือหนีไปแล้วก็ยังไปทำความผิดเพราะว่าในวันถัดมาที่ตัวเองหนีตัวของนายวีรวุฒิคนนี้ไปขโมยขนมแล้วก็โทรศัพท์มือถือจากร้านกาแฟที่อยู่ห่างจากโรงพักสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะแม่เหมือนกับเหยียบจมูกเสือเลยแล้วก็หนีต่อค่ะกระทั่งตีสามของคืนที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ตอนนั้นเนี่ยนะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อบ้านหนองควายเขาหักค่ะที่ตำบลทางเกวียนนะคะก็แกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ตัวเองไปขโมยเข้ามานี่แหละค่ะตำรวจก็กระจายกำลังนะคะเพื่อโอบล้อมเป้าหมายแล้วก็จับตัวได้ตอนที่นายวีรวุฒิเนี่ยกำลังยืนรอรถจะหนีต่อค่ะผู้ต้องหาบอกว่าที่ผมหนีไม่มีอะไรมากหรอกคุณตำรวจผมคิดถึงแฟนที่ฉะเชิงเทราผมจะไปหาแฟนน่ะเท่านั้นเองผมก็เลยหนีหนีไม่ได้แล้วยังไงต่อวันแรกก็ไปจ้างมอเตอร์ไซค์วินให้ไปส่งที่ตลาดแหละหลังจากนั้นก็เดินเท้าในการหลบหนีกลางวันซ่อนตัวในป่ากลางคืนงัดร้านค้าขโมยของกินประทังความหิวทีนี้ถูกจับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังโบกรถจะหนีออกนอกพื้นที่ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถานแล้วก็พยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืนส่วนการหลบหนีเห็นตำรวจบอกว่ายังไม่เข้าข่าย
อืม
เพราะว่าตอนหนียังไม่ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง